Her öğün yapmak.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะพาทุกคนนะคะมาที่ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดมามาริสนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาซื้อ
มาแข่ง
ผักนะคะ
เอาดิ
มาทำอาหารเย็น
มาแข่งของบ้าบ้ารถ
อยู่ไหนอะลูกบ้าบ้ารถอยู่ไหนลูก
อยู่ตรง
อ๋อโอเคค่ะ
ยัง
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เรารอบ้าบ้ามา เอารถไปจอดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดด้วยกันนะคะทุกคน What is it?
Pink olive.
อันนี้ก็คือแยม This one.
มาไอ้แตงโมเหรอ
เนี่ย
มาไอ้แตงโมเหรอไอ้แตงโมเหรอ
ไม่ใช่แตงโมลูก มันคือ
มันตัวอะไร
แตงอ่อน
แตงอ่อน
Is not 1 kilo ละ
แตงอ่อนตัวละฮะ
Kaç para abla? Kaçtan aldın?
Bu ne kadar?
4 liraymış.
Kovartım gelsin çocuk.
Bu öyle kalsın ya. No pips.
เออ He like that one.
Alalım mı?
อ๋อ
Şöyle. He?
อยากชิมได้ไหม
Buy green อ่ะ little bit green ฮะ this one okay วะ That one.
Buyur abi.
แล้วหนูต้องอยากว่า
Evet, 9 liraymış. Nasıl gel.
How much?
12 lira.
อ่ะ โอ้ good วะ
Ha, it's good la. Cheap la you. You see, I found a cheap one. Bu mu? Tamam. Ha. Evet. Ha, 1 kilo already o.
อ่ะ ได้บรอกโคลีแล้ว
Tamam, burada al.
มันไม่ได้โชว์พอนี่
Oh, nice one. Ha, potato.
This one 5 lira เอง
<laughs> You buy that how much?
7.
Seven. Ha, look, pink. Pink.
Here 4 lira วะ
Oradan aldık 7 lira, tamam mı? 5 lira burada. Ona bir kere gez önce bir, değil mi? Önce bir gezeceksin, pazara gittin, ondan sonra alacaksın.
Öyle nasip orada varmış demek ki. Veyahut da böyle teselli etmek daha mutlu. <laughs> 8 liralık efendim.
Bu kaç para bu? Bu 10 lira. Tamam, bunu al. Anything more?
Not,
Çilek?
no.
No?
I think that's it.
You want? Bir şeyin içine kaç yapmışlar? Türlü gibi bir şeyin olmaz.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะบาบาก็ชวนเพื่อนนะคะ มาค้างที่บ้านแล้วก็เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราก็จะไปเที่ยวกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำกับข้าวค่ะ ก็คือแกงส้มนะคะ เพื่อนบาบ้าเนี่ยชอบแกงส้มของไทยนะคะ แล้วก็ เมื่อก่อนนะคะที่บาบ้ากินก็คือนานมาแล้วตอนอยู่เมืองไทยนะคะ ตอนที่เรากลับไปเที่ยวเมืองไทยบาบ้าบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยชอบแกงส้มเลยชอบต้มยำมากกว่า เดี๋ยววันนี้นะคะ เฟิร์นจะมาลองทำให้บาบ้ากินเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ปกติเฟิร์นก็จะใช้เป็นแกงส้มนะคะ เป็นแกงส้มสำเร็จ เป็น พริกแกงสำเร็จแต่วันนี้นะคะ เราก็จะมาตำพริกแกงเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในครัวนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำกันยังไง ไปดูกันค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำพริกแกงค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ครกที่บ้าน ไม่อำนวยในการตำเครื่องแกง เราก็จะทำในแบบฉบับคนขี้เกียจนะคะ อันนี้ก็คือพริกนะคะพริกที่แช่เอาไว้เป็นพริกใหญ่นะคะ เหมือนพริกชี้ฟ้านะคะ แต่ว่าเฟิร์นจะไม่ใส่พริกขี้หนูเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเพื่อนมาบ้านจะกินเผ็ดได้ไหมแล้วก็พี่คนจะได้กินด้วยได้นะคะเฟิร์นก็จะใส่แต่พริกนี้ ไม่ใส่พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็กระชายค่ะ อันนี้มีทั้งกระชายสดแล้วก็กระชายแห้งแช่น้ำค่ะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็มีหอมใหญ่หอมเฟิร์นมีแต่หอมแขกค่ะ น้ำมันจะเยอะตำก็ยากนะคะ อันนี้ก็เกลือ แล้วก็เอาไปปั่นกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเอาไปปั่นสักครู่นะคะ เราก็เอามาตำให้มันแหลกอีกรอบหนึ่งค่ะ ตำอีกแป๊บหนึ่งนะคะ มัน เผื่อว่า มันจะ มีส่วนไหนที่ยังไม่ละเอียดนะคะ พอตำเสร็จแล้วเราก็ใส่นี่นะคะกะปิใส่เลยค่ะ พอตำเรียบร้อยนะคะ เราก็บอก ตักใส่ กลิ่นหอมกระชาย นี่ค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ อันนี้ที่ตลาดไม่มีต้องไปซื้อในห้าง ซึ่งแพงมาก กิโลละ12 ลีรา 12 กว่าด้วย นึกว่าหัวละ <laughs> เราก็เลือกซะหัวใหญ่เลย ดอกกระหล่ำ อันนี้มีบรอกโคลี แล้วก็มีลูกนี้ เป็นแตงอ่อน แล้วก็มีแครอทนะคะ นี่ด้วย เดี๋ยวเราจะ หั่นแล้วก็ล้างน้ำนะคะ เป็นแบบนี้ นี่ แล้วเราก็จะเอาไส้ออกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะทำ ล้างแล้วก็ หั่นให้เสร็จเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดแล้วนะคะ เฟิร์นจะใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ อันนี้จะทำแบบอุ้ยไม่ใส่เนื้อปลานะคะปกติที่บ้านเฟิร์นทำก็จะ ใส่เนื้อปลาลงไปด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะปรุงรสด้วย น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา
อยากกิน เออ
เราจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ น้ำปลาเราไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันคาวนะคะ ปรุงไปเรื่อยๆแล้วก็จนกว่าจะได้รสชาติที่ เราต้องการนะคะ ค่ะพอเราได้ รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ เปรี้ยวนำแล้วก็เค็มหวานตามนะคะ พอ น้ำเริ่มเดือดนะคะเราก็ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่ผักน้ำมันก็จะเข้มข้นน้อยลงนะคะ เราสามารถปรุงเพิ่มได้ เคี่ยวต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ค่ะทุกคนผักก็ เปื่อยแล้วนะคะ พอผักเปื่อยแล้วเราก็ใส่ปลากระบอกลงไปเลยค่ะปลาสดมากปลาบ้าบ้าตกนะคะเกือบ <laughs> ล้น ตอนแรกว่าจะทอดนะคะเป็นแปะซะแต่ว่าลืมซื้อน้ำมันนะคะพอน้ำมันเดือดก็ ลดไฟนะคะ เฟิร์นจะใส่ไข่ปลาค่ะนี่ ใส่ไว้ข้างบน สุกแล้วเราก็ตักเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ไปเสิร์ฟกันค่ะ ไข่เจียวตำลึงค่ะ
Şimdi geldi.
Yes, to call. Tonight we have a very important visitor. My friend Rami
From where? From
from Chonburi.
Chonburi.
My friend,
Sawadee.
he is living in Chonburi about 2.5 years. And he cannot come back because of COVID to Turkey.
Situation here.
So now he come for COVID injection. So we invite him to dinner because he's staying here 10 days already, and he said to me he missed Thai food.
Yes.
He said his best food is a แกงส้ม.
Yang Song.
แกงส้ม. So Fern make แกงส้ม for him. So we gonna eat and I hope he will enjoy it. What do you think about Thailand?
Oh.
You miss it?
I'm living in Thailand so long time.
Yeah.
So I love the Thai food.
Yes. What about
What about I like?
Name?
ไม่
You love it, this Thai chili?
<laughs> Chili.
You love it?
I love it, but I eat more than spice that, you know? It's not much spice.
So, to come, I gonna test him
Okay, okay.
because I pick from garden just is a fresh.
I am tested tonight.
So I want to know who gonna win, me or him.
Okay.
For me need no please. I diet, you know.
อ๋อ นิด หน่อย
I not mean need no.
Ani mango, mango.
I not mean about need no like this much. Huh? But this.
Enough.
ผัดกะเพรา
Bu ผัดกะเพรา
Pat papa.
ผัดกะเพรา
Ha bu pat kapa Turkey.
Turkey. It look very delicious to corn. Spicy or what, honey?
หืม
Tilak, spicy. เผ็ด ไม่เผ็ด
นิดหน่อย
นิดหน่อย
Şey ne balık ne?
Balık kefal.
Kefal, kefal,
ปลากระพง Yes.
kefal.
In Turkey, the best bar in the Turkey, ปลากระพง ทุกคน I taste.
อร่อยมากๆนะทุกคน
จริงเหรอ
Ama suyundan içmen gerekiyor. Öyle olmaz ki. Böyle bak.
After you must take this one.
Before after.
<laughs>
Acıyor mu?
Çok değil be.
แกงส้มต้องกินกับไข่เจียว Yaparken yani suyu yok yaparken çok ekşi.
Hmm.
Sonra şey balık ektim. Ekşisi gitti.
Bunun için özel sos var mı?
Hı?
Sosu var mı özel? Sos. Şey gibi, tom yum gibi var mı özel? Pesti.
Evet, ben kendim yaptım.
Ha, kendin yaptın.
Normal Tayland'da hep pazardan alıyor, hazırdan.
Hmm. Ha.
ไม่ใช่ค่ะทำไม
Aynı şey gibi, tom yum gibi, böyle pest gibi. Sos gibi.
Yok, daha
Başka.
ต้มยำdaha kolay.
Hmm.
ทุกคน
Nasıl? İyi mi Okan?
Yeah. ทุกคน we love Thai food. It's delicious. Is it right?
Başka bir şey var.
Pilav var mı?
Mami.
Pilav versene.
Biraz Ayşe, biraz. Çok değil.
Ver kankime yesin bol.
Hepsini verme.
Oo, yarısını, yarısını, yarısını.
Ver hepsini. Biz doyduk. Ver ver hepsini ver.
Yarısı, yarısı. Pesti güzel olmuş ama.
Hı?
Tadı aynı.
Ay öyle mi?
Valla.
Bu da öyle. Bunda nasıl?
Ben hiç ondan yemedim.
Pest var mı?
Yok yok, hepsini ben kendim yaptım.
Bunun tadı aynı.
Evet.
Ben normalde çünkü
Bu pratik ya.
7-Eleven'da bile satıyorlar bunu.
Evet evet.
Oradan alıyorum yiyorum tamam. Dışarıda mesela aynı tadı.
Yapacağız. Cheers yapacağız. Cheers. Cheers.
Cheers değil, Chon, Chon.
ไม่
John, John, John.
Chon.
John,
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
แม่แพนแม่อร่อยทุกคน อร่อยมากๆ
Bu kahverengi.
Bakalım bir I test ทุกคน Is my dad just send me
Kahverengi.
ถึงเวลาทานผลไม้ค่ะ
Neydi bu?
for my friend,
Abi. Oh.
for my friend,
So gentleman.
for my Thai friend. อร่อยไหมอร่อยอร่อยมากมาก
อร่อยมากมาก
จริง
Ginger, ginger.
You see ทุกคน he love it. ทุกคน that I promise you about dancing Thai because I don't know anything. So my <laughs> friend, he know about much. <laughs>
I cannot dance.
About, you know about much about.
I can watch you, but I cannot dance. I can sing.
<laughs> So now we gonna <laughs> do it that. You are the DJ. <laughs> Gel çocuğum.
Üç.
Ben dans etmeyi bilmiyorum ki.
Hadi.
Bak böyle yapacağım bak.
เต้นไปเลย
Hadi. Go. Çok güzel. Evet. Okan o kadar hayır.
Kanki öğretsene bana ya.
Ben bilmiyorum ki. Bak bak. Snake dance. Bak bak. Indian dance.
Yes, ทุกคน I do how much I do, I don't know, but I hope you enjoy it. I sweat.
Dur kardeşim.
Ah, başım ağrıyor.
Dur kardeşim dur. Sen başını terlesin dur. Dur.
Kanki böyle
ครับทุกคนครับทุกคนชอบคลิปนี้ก็ขอให้
yap bak.
กดไลค์
Like.
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ
Bye Turkey.
บ้านไร่ตุรกี
สำหรับตอนนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ
สวั
สวัสดีครับทุกคน
สดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย